โอเคครับ สวัสดีเด็กทุกคนแล้วก็คนดูทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พี่รุธก็จะมา อัปเดตนะครับ นกตัวใหม่ของพี่รุธนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าชื่ออะไรเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ สักครู่ครับ อันนี้ก็จะหลับแล้วนะครับ อันนี้คือเจ้ามะนาวนะครับ อันนี้ก็จะมีเหลืองนะครับ ติดเหลืองนะครับเดี๋ยวตากล้องดู ตัวนี้ก็จะเป็นจะปั้นใหม่นะครับ เป็นนกบินอิสระเหมือนกันนะครับ อันนี้เขาเริ่มง่วงแล้วนะครับ เจ้ามะนาวนะครับ ดูหางครับ ก็สมบูรณ์ดีนะครับอ้วนดีนะครับ ตอนนี้เริ่มใกล้จะง่วงแล้วนะครับ ก็ติดเหลืองก็ได้มาราคาก็พอสมควรนะครับ อันนี้คือเจ้ามะนาวนะครับ หน่วยบินที่พี่รุธจะ นำเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่า เขาบินแบบไหนพฤติกรรมแบบไหนนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะครับ ไม่อาจจะไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวจะ <laughs> ค่อยๆทำไปนะครับ ตอนนี้ยังตัดต่อคลิปไม่ได้นะครับ เดี๋ยว ต้องรออีกสักพักนะครับ ค่อยตัดต่อคลิป ตัวนี้ก็คือ มั่งมีนะครับ คือ อันนี้ยังไม่ทราบเพศนะครับ ตัวนี้ก็คือฝึกบินแล้วแต่ว่าก็ไม่บินเท่าไหร่ครับ ก็บินอยู่แต่ ไม่ค่อยบินเยอะนะครับ อันนี้คือมั่งมี ดูไซส์ครับห่างกันเยอะไหมครับ <laughs> นี่นะครับ อันนี้ก็คือกล่องนอนเขานะครับ กล่องนอนนะครับ รังนอนนะครับ เดี๋ยวถ้าว่ามีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ ว่าเขาขนขึ้นแบบไหนนะครับ การบินการอะไรนะครับเดี๋ยวอัปเดตลงเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ